การดูดวงบุญดวงบาปและดวงไม่บุญไม่บาปให้เห็นตลอดหมดทุกกาย ในกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายของแต่ละกายนั้นมีดวงกลมซ้อนกันอยู่สามดวง ดวงแรกมีสีเทาอยู่วงนอก นี่คือดวงอัพยากฤตหรือธรรมกลาง ถัดเข้าไปในกลางดวงของธรรมกลางนั้นมีอีกดวงหนึ่งสีดำใสประดุจนิลนี่คือธรรมดำหรืออกุศลธรรม ส่วนดวงที่สามซึ่งซ้อนอยู่ในกลางดวงธรรมดำนั้นมีสีขาวใสบริสุทธิ์ยิ่งนัก นี่คือธรรมขาวหรือกุศลธรรม ธรรมขาวนี่ก็คือดวงบุญ ธรรมดำคือดวงบาป ธรรมกลางคือดวงไม่บุญไม่บาป ดวงบุญดวงบาป ดวงไม่บุญไม่บาปนี้มีขนาดของดวงไม่เท่ากัน บางคนมีดวงบาปโต บางคนมีดวงบุญโต ส่วนผู้ที่ไม่นิยมทำบุญทำบาปก็มีดวงไม่บุญไม่บาปโต ถ้ามีบุญมากจะทำให้บาปและไม่บุญไม่บาปน้อย แต่ถ้ามีบาปมากบุญและไม่บุญไม่บาปก็จะย่อมน้อย ดังนี้เป็นต้น ดวงบุญดวงบาปและดวงไม่บุญไม่บาปนี้ แต่ละดวงมีธาตุมีธรรม ส่วนที่เห็นปรากฏนั้นเป็นธาตุ ธรรมนั้นซ้อนอยู่ในกลางของธาตุอีกทีหนึ่ง เพราะละเอียดและประณีตกว่า การตรวจดวงบุญคือตรวจดูว่าใครมีดวงบุญเท่าไหร่ มีดวงบาปโตแค่ไหน และดวงไม่บุญไม่บาปเล็กโตแค่ไหน การตรวจทำให้ทราบว่าเป็นคนดี คนร้าย คนบุญไม่ทำกรรมไม่สร้าง เพื่อทราบอนาคตว่าคนคนนี้ต่อไปภายหน้าจะก้าวหน้าหรือไม่ ท่านให้ดูดวงบุญ คนที่จะร้ายดวงบาปโตกว่าดวงบุญ คนก้าวหน้าดวงบุญโตสว่างใสดวงบาปเล็ก เมื่อเราตรวจเป็นแล้ว เราสามารถจะทายได้หมดไม่ว่าใครมาจากไหน ในโลกนี้หากถามใครๆดูว่าท่านจะทำชั่วหรือทำความดี ทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันหมดว่าเขาจะทำกรรมดี แต่เหตุใดเขาทำดีไม่ได้ตามที่เขาต้องการ คำตอบก็คือเพราะเขามีดวงบาปโตกว่าดวงบุญ และเมื่อดวงบาปโตกว่าแล้ว ดวงธรรมกลางอัพยากฤตมาสนับสนุนอีกแรงหนึ่ง เขาผู้นั้นไม่มีทางดีเลย ดวงเหล่านี้มีขึ้นในที่ใดให้ผลร้ายทั้งนั้น มีอยู่ในโลกก็ให้ผลร้ายแก่คนในโลก มีอยู่ในทิพย์ก็ให้ผลร้ายแก่โลกทิพย์ มีอยู่ในนิพพานก็ให้ผลร้ายแก่พระพุทธองค์ ดังนั้นบทฝึกนี้เป็นบทเปิดหูเปิดตาเราให้เรารู้เรื่องสำคัญ คือดวงบาปและดวงอัพยากฤตมีแก่ใคร เขาผู้นั้นมีฐานะเป็นมารสังคม โดยที่เขาไม่รู้ตัวเอง เขาผู้นั้นจะมีความเห็นผิดศีลผิดธรรมตลอดไป และจะกระทำแต่เรื่องเลวร้ายตลอดไป ที่ว่าไม่บุญไม่บาปก็คือ จะว่าบุญก็ไม่ใช่ จะว่าบาปก็ไม่สนิทใจ คือคาบลูกคาบดอก จะขาวก็ไม่ขาว จะดำก็ไม่ดำ คำพระเรียกว่าอัพยากฤต คำทั่วไปใช้ว่าธรรมกลางหรือธรรมภาคกลาง
ทั้งสามดวงธรรมคือดวงบุญ ดวงบาป และดวงไม่บุญไม่บาป อยู่ในคนคนเดียวกัน หากฝ่ายใดมีกำลังก็จะส่งกำลังมาบังคับใจของเราให้เราประพฤติปฏิบัติตามความต้องการของเขา ดังนั้นเราจะเห็นว่าสภาพใจของเราเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวอยากทำดี เดี๋ยวอยากทำการไม่ดี เดี๋ยวอยากอยู่เฉยๆ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับดวงธรรมทั้งสามดวงนี้จะอำนวยการมา ดวงธรรมสามดวงดังกล่าวนั้นมีอยู่ในกายของเราทุกกาย และมีไปจนสุดหยาบสุดละเอียด ดวงธรรมทั้งสามเป็นอริกัน ดวงบาปมารังแกดวงบุญ ดวงไม่บุญไม่บาปเชื่อไม่ได้ ข้างไหนชนะก็ไปเข้าข้างกับเขาฝ่ายนั้น การที่ดวงบุญอยู่ตรงกลางนี้เอง บ่งชัดว่าเราอยู่ใต้ปกครองของฝ่ายบาป ไม่ว่าจะทำอะไรต้องอยู่ในการดูแลของฝ่ายบาป ฝ่ายบาปก็มีกำลังกว่า ฝ่ายบุญลืมตาอ้าปากไม่ได้เลย หลวงพ่อวัดปากน้ำเรียกฝ่ายบาปว่ามาร มารทำหน้าที่ขัดขวางทั่วไป ฝ่ายบุญมีความเห็นว่าสัตว์โลกไม่ทำบาป ให้ทำกุศล ทำใจให้สว่างใสจึงจะดี แต่ฝ่ายมารเขาว่าสัตว์โลกทำบาปไม่ให้ทำบุญ ทำใจให้ขุ่นมัวจึงจะดี ความเห็นฝ่ายบุญและความเห็นฝ่ายบาปไม่ตรงกัน แม้การได้มรรคผลนิพพาน แต่การก่อนเข้านิพพานเป็น คือไม่ต้องตายเข้านิพพานกันอย่างเป็นๆอย่างนี้ ต่อมามารเขาไม่ยอม เขาให้เข้านิพพานด้วยกายธรรมเท่านั้น คือต้องตายก่อน แล้วเอากายธรรมเข้านิพพาน กายธรรมนั้นมารเขาไม่กลัว เขามารังแกได้เป็นปัญหาเรื้อรังมานานแสนนานแล้ว หลวงพ่อวัดปากน้ำมาแก้ไขโดยทำวิชาปราบมาร ดังที่เราทราบกันมาแล้วนั้น จากหนังสือแนวเดินวิชาหลักสูตรคู่มือสมภารของหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ โดยอาจารย์การุณบุญมนุษย์อดีตผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดจันทบุรี